เรามาดูการใช้งาน Math Module ขั้นพื้นฐานกันนะครับ อันดับแรกก็คือต้อง import math เข้ามาก่อนนะครับ import แล้วก็เว้นนะครับ แล้วก็ math อันนี้จบแล้วครับ ก็คือ Math Module เข้ามาแล้วทั้งยวงนะครับ ทั้งยวงเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะมีอะไรเนี่ยมันมาหมด ถัดมาผมลองให้มันหาค่าพายแล้วปริ้นออกมา อ่า สมมุติเอาง่ายๆเลย จะปริ้นค่าพายใช่ไหมครับ อยากจะรู้ค่าพายก็ปริ้นครับ print math dot pi อย่างนี้ แต่ว่าก่อนที่เราจะรันมันเนี่ยต้องเซฟสักทีหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ ผมเซฟก่อนนะครับ save as save as ที่มันก็จะไปอยู่ที่ที่เขาเรียกอะไรโฟลเดอร์ของมันเลยนะครับ ผมไปที่โฟลเดอร์ที่เป็นคอร์สของเราดีกว่านะครับ โอเค เมื่อกี้ผมตั้งชื่อคลิปไปแล้วนะครับ numer ศูนย์ ศูนย์ขีดศูนย์หนึ่ง โอเค พอเซฟแล้วเนี่ย ทีนี้รันได้กดรันตรงนี้นะครับ แล้วก็รันโมดูลนะครับ บางครั้งกด เอฟ ห้า ไม่มานะครับ ของผม Windows สิบ มันไม่มานะครับ ก็ต้องมากดรันอย่างนี้ทุกครั้ง พอกดรันอย่างนี้ออกมาเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นค่าพายนะครับ ที่เรารู้จักกัน สามจุดหนึ่งสี่ อะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ระบุ format อะไรไว้ มันก็จะโชว์มาทศนิยมประมาณ สิบหก ตำแหน่งนะครับ เป็น Double Precision นะครับ ก็คือ Double Precision ก็คือเป็นการเก็บตัวเลขเนี่ยเก็บค่าโดยใช้ หกสิบสี่ บิตนะครับ ซึ่งซึ่งในชีตเนี่ยเราเรามีแล้วนะครับ ในชีตเรามีอธิบายไว้แล้วคร่าวๆ ว่ามันเก็บยังไงนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ระบุอะไรเลยเนี่ยมันก็มาเท่านี้แหละ อ่ะผมก็ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ จะไม่ปิดก็ได้ ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวรันมันก็มันก็มาต่อตรงนี้นะครับ แต่ผมปิดไปก่อนแล้วกัน ทีนี้ถ้าใช้ math dot pi เนี่ยมันอาจจะยาวนะครับ ผมแก้นิดนึง อ่ะผมบอกว่าอย่างนั้นผมให้ pi เนี่ย pi pi เนี่ยเท่ากับ math math dot pi อย่างนี้นะครับ ทีนี้เวลาสั่งปริ้นเนี่ยผมปริ้น pi สั้นๆได้นะครับ อ่ะอย่างเงี้ยผมเซฟก่อนนะครับ Ctrl S นี่เซฟนะครับ แล้วก็ run มันก็จะออกมาตัวเลขเดิมเห็นไหมครับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้า เลยเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นทศนิยมเยอะแยะเลย ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันแสดงทศนิยมแค่ หก ตำแหน่ง สมมุติต้องการ หก ตำแหน่งทำไงครับ ต้องการ หก ตำแหน่งก็ต้องใส่ format ให้มันนะครับ ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นใส่เปอร์เซ็นต์ก่อนจุด หก เอฟ นะครับ อ่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์พายอย่างนี้นะ เซฟไป แล้วก็ run อย่างนี้มันก็จะออกมา หก ตำแหน่งเห็นไหมครับ ไอจุดหกเนี่ยก็คือบอกว่ามันจะมีทศนิยม หก ตำแหน่ง ถามว่าเปลี่ยนแปลง format ได้ไหมได้ครับ สมมุติผมเอาตรงนี้เป็น สิบสองจุดหก ก็ได้ ถ้าเป็น สิบสองจุดหก เนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่ามันจะใช้ตัวหนังสือ สิบสอง ตัว แล้วมีตัวเลขหลังจุดทศนิยมแค่ หก ตัวนะครับ อ่ะ รันไป อย่างนี้เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าไอ้เลขสามเนี่ยมันมันกระเถิบออกมานะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมันมีเว้นที่ไว้อีกนะครับ มันนับจุดด้วยนะครับ นับจุดด้วยตรงนี้มีหกแล้ว จุดอีกเป็นเจ็ด แปดนะครับ ข้างหน้าก็มีอีกกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีอีกสี่ตัวเป็นสิบสองตัวนะครับ เพราะนั้นถ้าต้องการแสดงทศนิยมแค่หกตำแหน่งก็แค่นี้พอนะครับ จุด หก เอฟ จบเลย ตัวถัดมาอ่ะตัวถัดมาผมผมค้างไอ้ตัวพายนี้ไว้ด้วยนะ ตัวถัดมาก็คือตัวตัว e ของคุณเนี่ย ตัว e exponential function นะครับ ตัว e สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดน่ะ สมมุติผมใช้ e e เล็กๆเนี่ย ตัวเล็กนะครับ เท่ากับอะไรครับ math exp แล้วต้องใส่ด้วยว่ามันเป็นศูนย์ครับ อย่างนี้ก็คือ e ยกกำลังศูนย์นะครับ อ่ะผมให้มัน print print e แล้วกันนะครับ print e print e หกตำแหน่งนะครับ อ่ะ save แล้วก็ run นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ศูนย์นี่ไอไม่ใช่ไม่ใช่ e เดี๋ยวมัน e ยกกำลังศูนย์ก็ต้องได้หนึ่งสิครับ ต้อง e ยกกำลังหนึ่งครับ อ่าผมผมผิดพลาดนิดนึง อ่าใส่ e ยกกำลังหนึ่งแบบนี้นะครับ save ไปต้องได้ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เห็นไหมครับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด สองแปดหนึ่งแปด นะครับ มันปัดขึ้นเป็น สองแปดสอง นะครับ ถัดมาถ้าจะใช้ฟังก์ชันตรีโกณ ฟังก์ชันตรีโกณมีอะไรอ่ะ ฟังก์ชันตรีโกณเราเก็บค่าพายไว้แล้วสบายครับ ฟังก์ชันตรีโกณก็อย่างเช่นเราจะพิมพ์อะไรครับ จะพิมพ์ไซน์เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะไซน์สามสิบองศา อย่าไปใส่สามสิบองศาเชียวนะครับ ต้องใส่เป็นพายส่วนหกอ่ะอย่างนี้ผมพิมพ์เป็นอะไรครับ math dot sin แล้วก็ข้างในนะครับ ก็เป็นอะไรครับพายส่วนหกอย่างนี้เซฟไปไซน์พายส่วนหกได้เท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองนะ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมครับ ได้ ศูนย์จุดห้า เป๊ะๆ ถ้าเป็น cos ก็เหมือนกัน ถ้าเป็น hyperbolic sin ก็คุณก็พิมพ์ sin แล้วก็มีตัว h ตรงนี้ ถัดมามีอะไรอีกครับ มีการแปลงตัวเลขเป็นองศากับเป็นเรเดียนนะครับ อันนี้สบายๆนะครับ สบายๆก็เออผมจะ enter ไปทำไมเนี่ย ผมปริ้นเลยดีกว่าเนี่ยปริ้นเลยนะครับ จะแปลงพายเนี่ยเป็นองศาก็เป็นไงครับ math แล้วก็ dot อะไรครับ degree เติม s นะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บพายใส่อย่างนี้เข้าไป มันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้ต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เห็นไหมครับ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คืออันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลขของเราเนี่ยให้เป็นองศานะครับ อันนี้ก็ใช้ใช้ตัว degrees นะครับ ทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้กลับเป็นพายเป็นไงครับ อ่าผมปริ้นอีกอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกันนะ เอา format เดิมเลยเนี่ยจุด หก เอฟ เนี่ยนะครับ แล้วก็อ่ะ math dot อันนี้ radian ต้องเติม s ครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า อย่างนี้ก็คือจะเปลี่ยน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเรเดียนนะครับอ่ะ save ไป แล้วก็ run เห็นไหมครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าสาม อะไรเนี่ยนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่า เอ๊ะ ตัวเลขไม่ตรงกันไม่สวย อ้าว ถ้าอยากจะได้ตัวเลขสวยๆทำไงครับ ก็นี่เลยครับ ก็อะไรครับ เอ่อ สิบสองจุดหก เงี้ย สิบสองจุดหก เดี๋ยวมันจะเรียงตรงกันเลย เงี้ย สิบสองจุดหก ต่างคนต่าง สิบสองจุดหก เนี่ย ทีเนี้ยมันจะตรงกันแน่ๆนะครับ จุดทศนิยมตรงกันเป๊ะนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานพื้นๆนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยแค่คลิปสั้นๆ คลิปเดียวเป็นไงครับ คุณเรียนรู้อะไรครับ การ import Math Module เข้ามานะครับ ก่อนจะใช้ต้อง import เข้ามา มันไม่ได้ใช้ได้อัตโนมัตินะครับ ต้อง import เข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็ค่าคงที่ที่เรารู้จักกันที่เราใช้เนี่ย ค่า pi ค่า e อย่างเงี้ย ค่า e คุณเห็นไหมครับ ค่า e ต้องใช้ math ไอ้ dot exp แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็การเปลี่ยน radian เป็นองศาหรือการเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นแล้ว แล้วก็มีเรื่องของ format อีกนะครับ อันนี้เราเอา format แบบ float นะครับ f นี่มาจาก float ก็คือเป็นทศนิยม อย่าแสดงทศนิยมเกิน สิบหก ตำแหน่งนะครับ ผมบอกไว้แล้วว่าถ้าเราไม่กำหนดอะไรเลย มันก็แสดงประมาณ สิบหก ตำแหน่งนะครับ เพราะว่าความแม่นของของ machine ของเครื่องจักรเนี่ย ของเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันได้แค่นั้นนะครับสำหรับ double precision อย่าไปใส่ให้มันเกิน สิบหก ตำแหน่งไม่มีประโยชน์ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เป็นการ intro การใช้ Math Module สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้สำหรับส่วนที่มันจะซับซ้อนไปกว่านี้โมดูลอื่น จะใช้การคำนวณอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเจอปัญหาในการใช้คำนวณจริงๆเนี่ยแล้วเราจะอธิบายเพิ่มเติมตอนนั้นนะครับ